หัวเราะก่อนเลย
Hello everybody ทายแบบภาษา UN ไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้ครับ ผมอยากจะทักทายน้องชะนีทั้งสามท่าน วันนี้ น้องชะนีใส่กระโปรงสั้นและยังเสือกกระสนมานั่งที่สูงอีกผมอยากจะถ่ายรูปแชะแล้วไปลงเฟซบุ๊กให้คนหลายๆคนมากดไลค์ในกระโปรงสั้นของน้องเขาแล้วกัน สั้นครับนั่งขึ้นแล้วมันสั้นเห็นหมดเลยอ่ะ ท่านที่หนึ่งท่านบอกว่าใช้เฟซบุ๊กในการติดต่อสื่อสารผมยังจำได้ท่านบอกว่าใช้ติดต่อสื่อสารผมว่าติดต่อสื่อสารคุยกันและนัดกันไปในป่ามากกว่าเมื่อผู้หญิงกับผู้ชายเข้าไปในป่ากันตอนมืดๆสองคนจะไปปลูกป่าหรือยังไงมันไม่ใช่ เห็นไหมครับ เฟซบุ๊กสร้างความเสียหายขนาดนี้ยังจะมาบอกว่าเฟซบุ๊กดีกว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมเมื่อกี้ผมเดินไปถามน้องผู้หญิงที่ชื่อว่าน้องพัทริยาแก้ววันมาจากโรงเรียนสตรีบัวบาน จังหวัดนครพนมน้องบอกว่าเฟซบุ๊กสร้างความเสียหายให้กับสังคมอย่างยิ่งทำให้คนเกิดการมีเพศก่อนวัยอันสมควร น้องเขาอยู่เขาแข่งขันงานอะไรนะได้ที่สามมาน้องเขาอยู่สูงตรงนั้นคุณรู้จักเดินไปดูมั่งต่อมาน้องศิราภาพพงอิทธิเป็นเด็กจากโรงเรียนแม่จริมเมืองน่านเขาก็บอกว่าเล่นเฟซบุ๊กสร้างแต่ความเสียหายมัวจะกดไลค์ดีไม่ดีสายตาเสียเห็นไหมฮะท่านกดไลค์เกินไปกดไลค์ไปไลค์มาท่านจะกด love ผมตาท่านเลยบอดความ love ทำให้คนตาบอดท่านอย่าหลงมากด love ผมก็แล้วกัน ผู้ดำเนินรายการผมเจ็บปวดมากขึ้นมาก็มองแต่ผู้ชายสองคนนี้ทำไมไม่มองผมมั่ง และผู้ดำเนินรายการยังมาบอกว่าคนที่สองของผมเล่นมุกแป๊กที่เขาเล่นมุกแป๊กกับผมอยากให้ท่านไปดูดีๆว่าในรายการชิงร้อยชิงล้านเขาเป็นใครหน้าตาเขาเหมือนใครดูด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเล่นมุกที่ว่าไม่อยากมีปุ่ม love ก็เพราะว่ากลัวท่านไปกดรู้ไหมเขาพยายามสื่ออะไรเขาพยายามสื่อว่าผู้ดำเนินรายการเป็นผู้หญิงที่มากใจเป็นเหมือนคุณวันทองนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงจงจำเอาไว้ ต่อมาท่านที่หนึ่งนะท่านยังพูดในประเด็นที่สองว่า Facebook สามารถขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าประธานฝ่ายผมพูดเรื่องเครื่องสำอางไปแล้วผมจะมาพูดเรื่องเสื้อผ้าดูหุ่นเขาด้วย เขาบอกว่า Facebook นะฮะขายเสื้อผ้าได้ผมว่าไซส์อย่างท่านหาเสื้อผ้าถาม Facebook ลำบากดูที่ต้นขาแล้วใหญ่พอสมควรบิกินี่และจีซันติงคงไม่มีไซส์ของท่าน ประเด็นที่สามของท่าน ประเด็นที่สาม เด็นที่สามไม่พูดแล้วดีกว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มาอีก
ขึ้นข้างบนนิดนึงลงช่วงล่างมาก
ท่านที่สองนะ ท่านบอกผมว่าไม่รู้จะไปแพ็คของที่ไหนช่วงน้ำท่วมฮัลโหล ท่านบอกว่าช่วงน้ำท่วมไม่รู้จะไปแพ็คของที่ไหนแต่ต้องดูจาก Facebook ถึงจะรู้ได้ว่าต้องไปแพ็คที่ไหนผมไม่รู้หรอกว่า Facebook ผมดูทีวียังไงยังไงน้ำก็ท่วมธรรมศาสตร์แน่นอนน้ำไม่ท่วมรามคำแหงผมรอดปลอดภัยผมนี่แหละฮะไปแพ็คของที่ธรรมศาสตร์ไปแบกของที่ธรรมศาสตร์โดยไม่ได้ดู Facebook จากนั้นดูทีวีทำงานเพื่อสังคมผมลงไปทำงานจริงๆผมไปธรรมศาสตร์ผมได้เพื่อนหลายคนผมไปทำงานเองสัมผัสเองมีคนรักผมจริงไม่เหมือนผมกดไลค์อยู่ Facebook เป็นเพื่อนจริงๆผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อมาท่านที่สามออกมาหัวผมยิ่งเจ็บปวดมาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้มองโลกในแง่ลบแง่ร้ายมองโลกแคบผมว่าท่านนั่นแหละมองโลกแคบอยู่ใน Facebook ท่านก็อยู่แต่กับหน้าจอคอมผมเนี่ยทำงานเพื่อส่วนรวมผมเดินลงพื้นที่อย่างถ้าผมเข้าป่าใช่ไหมฮะผมก็ได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ของจริงผมได้สูดอากาศที่เป็นแอร์จริงๆแต่ท่านนั่งอยู่ในห้องกด Facebook กดไลค์ท่านได้สูดแน่สูดน้ำมูกตัวเอง และทีนี้ผมจะเสนอแล้วครับ ผมบอกว่า Facebook เป็นปากทางแห่งความเสื่อม Facebook ทำให้คนเสียตัว Facebook ทำให้คนติดเหล้า Facebook ทำให้คนเสพติดและในที่สุดก็ไม่ได้ไปสอบอย่างวันนี้ทางรามคำแหงก็มีสอบผมก็ไม่ได้ไปสอบเช่นกัน